อำเภอสายบุรี เดิมเป็นเมืองเก่าเรียกว่าเมืองสาย โดยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองปัตตานี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดเกล้าให้พระยาอภัยสงครามและพระยาสงขลา ลงไปแยกเมืองปัตตานีออกเป็นเจ็ดเมือง คือเมืองปัตตานี เมืองยะหริ่ง เมืองสายบุรี เมืองหนองจิก เมืองรามัน เมืองระแงะ และเมืองยะลา และแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดหัวเมือง สำหรับเมืองสายบุรี ทรงแต่งตั้งให้ตั๋วนิดะเป็นผู้ว่าราชการ คำขวัญอำเภอสายบุรี บูดูสะอาด หาดงามวาสุกรี สักขีวัดเก่า ภูเขาสลินดง คงวัฒนธรรม งามล้ำเมืองสาย หาดวาสุกรี ตั้งอยู่เขตเทศบาล ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี หาดวาสุกรี เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ปาตาตีมอ ลักษณะเป็นหาดทรายกว้าง และขาวสะอาด มีความลาดชันน้อย ทอดตัวเป็นแนวยาวร่มรื่นด้วยทิวสน เหมาะแก่การพักผ่อนเล่นน้ำ และประกอบกิจกรรมริมชายหาดตามอัธยาศัย แต่เดิมหาดวาสุกรี เป็นหาดทรายโล่งขาดร่มเงาไม้สำหรับพักผ่อน ต่อมาทางเทศบาลได้สร้างศาลา และปลูกต้นสนเรียงรายไปทั่ว เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนของผู้มาเยือน หาดวาสุกรีในยามค่ำคืนสวยงามมาก ยืนบนฝั่งแล้วทอดสายตาไปยังท้องทะเล จะเห็นความงามของแสงไฟวับแวมของเรือประมง ที่ออกจับปลาในเวลากลางคืน เฉกเช่นดวงดาวจากฟากฟ้าที่ตกลงมาลอยระยิบระยับอยู่เหนือท้องทะเล ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความประทับใจแก่ผู้มีโอกาสได้เยือนมาหาดทรายแห่งนี้ ถ้าต้องการสัมผัสธรรมชาติและบรรยากาศในยามเช้าตรู่ของที่นี่ ก็คงไม่ผิดหวัง ก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในยามนี้ ค่อยๆโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ซึ่งจรดกับพื้นน้ำ ทอแสงสีแดงส้มสวยงาม กระทบกับน้ำทะเล เป็นประกายระยับในยามเช้าตรู่ เป็นภาพที่น่าชมยิ่งนัก
ระแงะเมืองพระยา ลองกองล้ำค่า ประชามีน้ำใจ ที่กล่าวมานี้คือคำขวัญของอำเภอระแงะ อำเภอระแงะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด ชาวบ้านส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลาม และศาสนาพุทธ ในอำเภอระแงะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่สองแห่ง คือ วนอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป และสวนสาธารณะวชรอุทยาน วนอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป อยู่บริเวณเชิงเขาลีแย่ น้ำตกซีโป เป็นน้ำตกที่มียอดเขาสูงถึงเจ็ดชั้น บรรยากาศทั่วไปร่มรื่นมาก และเป็นน้ำตกที่สวยงาม บริเวณน้ำตกก็จะมีต้นโพทอง และดอกไม้นานาชนิด ซึ่งเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบพันไม้ น้ำตกซีโป ได้รับการประกาศเป็นวนอุทยานเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีเนื้อที่ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ บริเวณน้ำตกจะมีต้นลองกองที่มีอายุถึง สองร้อย ปี ซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอระแงะ เนื่องจากลองกองซีโปแตกต่างกับลองกองในพื้นที่อื่น ตรงที่ลองกองซีโปจะมีรสหวาน หอมกว่าลองกองในพื้นที่อื่น สำหรับสวนสาธารณะวชรอุทยานจะอยู่ริมถนนนราธิวาสระแงะ อยู่ระหว่างโรงเรียนระแงะกับโรงเรียนตันหยงมัด ห่างจากตัวจังหวัด สิบเก้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสองแห่งนี้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่อำเภอระแงะ และนักท่องเที่ยวตลอดมา
สุไหงปาดี มาจากคำในภาษามลายูว่า สุไหง ซึ่งแปลว่าคลองหรือแม่น้ำ และปาดี ซึ่งแปลว่าข้าวเปลือก ความหมายรวมกันก็คือ คลองข้าวเปลือก ทั้งนี้เพราะแต่ดั้งเดิม บริเวณที่ราบลุ่มสองฝั่งคลองที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอนี้ เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่สำคัญ ชาวบ้านจะนำข้าวเปลือกล่องเรือไปตามลำคลอง เพื่อขายให้กับท้องถิ่นอื่นๆ จึงเรียกคลองนี้ว่าสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จัดตั้งเป็นอำเภอเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่ว่าการอำเภออยู่ที่ว่าการอำเภออยู่ที่หมู่สี่ ในสมัยนั้น ตำบลสุไหงปาดี ขึ้นกับเมืองระแงะ และได้ขึ้นกับจังหวัดนราธิวาสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทางราชการได้ย้ายที่ว่าการอำเภอมาตั้งที่บ้านโคกตา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปะลุรู ซึ่งห่างจากที่ว่าการอำเภอเดิม เจ็ด กิโลเมตร เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญ มีทางรถไฟผ่าน และเป็นศูนย์กลางของพื้นที่อำเภอ โดยใช้ตามชื่อโดยใช้ตามชื่อดั้งเดิมว่า สุไหงปาดี แต่เดิม สุไหงปาดีมีอาณาเขตที่กว้างขวาง มีพื้นที่ติดต่อกับรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ต่อมาได้มีการแยกตำบลสุไหงโกลก ตำบลปูโยะ ตำบลปาเสมัด และตำบลมูโนะ ไปรวมกันเพื่อจัดตั้งเป็นอำเภอสุไหงโกลก จึงทำให้สุไหงปาดีมีพื้นที่เล็กลงและไม่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซียอีก พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอสุไหงปาดีเป็นที่ราบเหมาะสำหรับการเพาะปลูก สภาพพื้นที่ทิศใต้และทิศตะวันตกเป็นพื้นที่ราบสูง มีเทือกเขาสลับซับซ้อนสวยงาม คือ เทือกเขาสังกาลาคีรี ปกคลุมไปด้วยป่าไม้และสวนยางพารา อุดม อุดมด้วยไม้มีค่า เช่น ไม้ตะเคียนทอง ไม้ตะเคียนชันตาแมว ไม้สยามหวาย และตะกร้าทอง เป็นต้น พื้นที่ส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ เป็นที่ราบลุ่มและป่าพรุ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกและการทำนา สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสุไหงปาดีมี น้ำตกฉัตรวาริน อ่างเก็บน้ำโคกยาง สวนรวมพันธุ์ไปมะ ไม้ป่า หกสิบ พรรษามหาราชินี ขอเชิญไปเที่ยวที่อำเภอสุไหงปาดีกันนะคะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับอำเภอสุไหงปาดี น้ำตกฉัตรวาริน อยู่ที่ตำบลโต๊ะเด็ง เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีน้ำตลอดทั้งปี สภาพแวดล้อมร่มรื่นด้วยพันไม้นานาชนิด พันไม้เด่นของที่นี่ คือปาล์มบางสูน ซึ่งเป็นไม้หายาก พบในบริเวณป่าลึก มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร มีถิ่นกำเนิดในประเทศมาเลเซีย ลักษณะเป็นไม้ลำต้นเตี้ยๆ แต่ก้านออกเป็นกอใหญ่ สูงท่วมหัวได้ถึง สาม เมตร ใบแผ่กว้างทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด มีเส้นใบเรียงเป็นระเบียบสวยงาม ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่าเป็นปาล์มที่สวยงามที่สุด ซึ่งจะพบในป่าแถบนี้เท่านั้น ชื่อปาล์มบางสูน ตั้งโดยศาสตราจารย์ประชิดวามานนท์ ที่ปรึกษาโครงการสวนพระองค์ เมื่อครั้งท่านเดินทางมาสำรวจพื้นที่แถบนี้ ได้พบปาล์มชนิดนี้ปลูกอยู่ในหมู่บ้านมุสลิม ศาสตราจารย์ประชิดเห็นว่า ใบของปาล์มชนิดนี้มีลักษณะคล้ายบังสูน เครื่องสูงที่ใช้บังแดดในพิธีแห่ จึงนำมาตั้งเป็นชื่อปาล์มดังกล่าว ส่วนภาษาท้องถิ่นเรียกว่า บูเกะลีแป แปลว่าตะขาบภูเขา น่าจะมาจากสวนช่อดอกที่คล้ายตัวตะขาบนั่นเอง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจของอำเภอสุไหงปาดี นอกเหนือจากน้ำตกฉัตรวารินที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจคือ อ่างเก็บน้ำโคกยาง และสวนรวมพันไม้ป่า หกสิบ พรรษามหาราชินี อ่างเก็บน้ำโคกยาง ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ส่วนสวนรวมพันไม้ป่านั้น มีพื้นที่จะอยู่ในเขตหมู่บ้านเลเกาะเจ๊งอ เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรหนาแน่นเช่นเดียวกัน เป็นศูนย์กลางระหว่างอำเภอสุไหงปาดีกับอำเภอสุไหงโกลก ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้เดินทางไปยังอำเภอสุไหงโกลก